สวัสดีครับ ผมเอรอนจากช่อง Ankle Mania นะครับ ผมเองก็เป็นคนไข้ที่รักษากรดไหลย้อนมาประมาณ ห้าถึงหก เดือนละ แล้วก็อาการก็ดีขึ้นตามลำดับนะครับ ถ้าหากเรามีวินัยอาการก็ดีขึ้นแน่นอนครับ ก็มามาเข้าประเด็นที่ว่า ทุเรียนเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยกินได้ไหม ก่อนหน้านี้ผมเคยทำเรื่องราวเกี่ยวกับผลไม้ที่ไม่ควรกินในขณะที่เป็นกรดไหลย้อนใช่ไหมครับ ในคลิปนั้นเนี่ยโดนถามเรื่องทุเรียนเยอะมากๆ เพราะว่าในคลิปนั้นเนี่ยไม่ได้พูดถึงเรื่องทุเรียนเลย ก็น่าเสียดายที่ผมไม่ได้ใส่เข้าไป คือตอนนั้นคิดไม่ถึงเลย ที่ช่วงนี้มีคนถามเรื่องทุเรียนเยอะ ก็คงจะเป็นหน้าทุเรียนพอดีครับ ก็ได้ไปหาข้อมูลมา ก็ทำให้รู้ว่า ทุเรียนเนี่ย มัน ไม่สมควร กินเลยครับ หมายถึงถ้าหากเราเป็นกรดไหลย้อนอยู่อ่ะเราไม่ควรกินทุเรียนเลย คือมันมีข้อเสียสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะ มันมีข้อเสียเยอะมากๆ คือเราลองมาทบทวนกันก่อนนะครับว่ากรดไหลย้อนเนี่ยมันคืออะไร มันเป็นได้ไง อธิบายแบบง่ายๆนะ กรดไหลย้อน กรดที่มันเอาไว้ย่อยอาหารเราเนี่ย มันดันไหลขึ้นมาที่อก มันดันไหลขึ้นมาที่คอ พอไหลขึ้นมาที่อกใช่ไหม แล้วก็แสบอก พอไหลขึ้นมาที่คอ เราก็แสบคอ มันก็เลยเป็นอาการที่เรียกว่ากรดไหลย้อนขึ้นคอ ซึ่งไออาการกรด กรดไหลย้อนที่อยู่ในกระเพาะเนี่ย มันมันคือกรดที่เยอะขึ้นไง เยอะขึ้นผิดปกติ ไอการ พฤติกรรมอย่างเช่น นอนดึกหรือว่ากินอาหารแล้วเนาะเอนตัวเนี่ย มันก็ทำให้กรดไหลย้อนสามารถขึ้นมาได้เช่นกัน ก็ซึ่งอาหารบางจำพวก มันก็เป็นกรดไหลย้อนได้ อธิบายง่ายๆก็ สับปะรด สับปะรดเนี่ยมันช่วยเรื่องย่อยอาหารใช่ไหม แต่ว่าสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนอยู่อ่ะ พอเรากินสับปะรดแล้ว กรดมันก็เยอะขึ้น มันช่วยย่อยอาหารไง แต่ว่าสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนอยู่ พอกรดเยอะขึ้น มันก็ไปกัดกระเพาะ มันก็ทำให้กรด เยอะขึ้นไหลขึ้นมาข้างบน มันก็ไม่ดี ส่วนสำหรับเรื่องทุเรียนเนี่ย มันก็มีอาการ มันก็มีลักษณะที่คล้ายๆแบบนี้เช่นกัน คือทุเรียนเนี่ย มันมันเป็นแป้ง แล้วก็น้ำตาลเยอะมากๆ กินแค่สองเม็ดเนี่ย จริงๆบางคนแค่เม็ดเดียวอ่ะ มันก็ทำให้แน่นท้องได้แล้วครับ พอแน่นท้องเนี่ยหมายถึงอาหารมันเยอะขึ้นใช่ไหม ร่างกายเราอ่ะ มันมันก็ต้อง อยากย่อยอ่ะ มันก็ผลิตกรดของเราอ่ะ เยอะขึ้นกว่าเดิม อ่ะ กลับมาเหมือนเดิมละ พอกรด เยอะขึ้น มันก็ขึ้นมาที่อก บางครั้งมันก็ทำให้มีแผลที่กระเพาะอาหาร มันก็กลายเป็นกรดไหลย้อนไง อืม กรดไหลย้อนก็ไม่หายสักที ถ้าเรากินอาหารที่มันสามารถทำให้ สามารถทำให้กระเพาะเราแน่นขึ้นอ่ะ ซึ่งทุเรียนเนี่ยแป้งแป้งเน้นๆเลยทำให้แน่นท้อง แน่นท้องอย่างเดียวไม่พอนะ น้ำตาลเยอะด้วย น้ำตาลเยอะก็ทำให้อ้วน ซึ่งมันก็ทำให้ แก๊สอ่ะในกระเพาะอาหารเนี่ยเยอะขึ้นด้วยเช่นกัน การมีแก๊สในกระเพาะอาหาร ก็ทำให้เราแน่นท้อง พอแน่นท้องมันก็มีกรดเยอะขึ้นอีก เห็นไหม มันก็จะกลับเข้าไปสู่วงจร กรดไหลย้อนอีกแล้ว ซึ่งก็จะก็อธิบายได้ง่ายๆเลยว่า ช่วงคนที่เป็นกรดไหลย้อนอยู่เนี่ย ช่วงนี้ก็งดทุเรียนไปก่อนนะครับ งดไป งดไปจนกว่าเราจะอาการดีขึ้นน่ะ ถ้าคุณไม่ไหวนะ คุณคุณกินแค่ครึ่งเม็ดก็ได้ ครึ่งเม็ดต่ออาทิตย์ก็ได้ เพราะว่าผมก็อยากกินเหมือนกันนะ แต่ว่าผมก็กลัวอาการกำเริบอ่ะ เพราะว่า มันก็ทำให้รู้สึกแน่นท้องสุดๆเลย อ่ะ ผมจะกลับมาพูดเหมือนเดิมแล้วนะจะผมจะวนกลับมาซ้ำแล้วนะ มันทำให้แน่นท้อง พอเราแน่นท้องกรดในกระเพาะอาหารก็เยอะขึ้น พอเยอะขึ้นมันก็ขึ้นมาอีก พอขึ้นมาแล้วก็เป็นกรดไหลย้อนที่ไม่หายสักที ก็นั่นแหละครับ ว่าทำไมเราถึงควรหลีกเลี่ยงทุเรียน ในช่วงที่เราเป็นกรดไหลย้อนครับ ก็หวังว่า ฟังแล้วจะนำไปปฏิบัติด้วยนะครับ ก็งดงดทุเรียนก่อนนะครับผมสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนในช่วงนี้นะครับ ขอบคุณครับ